อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้สำหรับใครที่ชอบกินสปาเกตตี้ผัดหอยลายครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งเมนูมานำเสนอครับเป็นเส้นเหมือนกันครับแต่จะเป็นเมนูบะหมี่หอยลายผัดน้ำพริกเผาขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับทำตัวเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยครับ ตอนนี้เส้นของผมสุกแล้วครับเดี๋ยวเรานำขึ้นจากน้ำเลยครับ เพื่อไม่ให้เส้นของเราเป็นก้อนครับเดี๋ยวเราใส่น้ำมันพืชไปเล็กน้อยครับ คนให้เส้นของเราคลุกเคล้าไปกับน้ำมันครับ ขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวเรามาซอยกระเทียมครับ ตอนนี้กระทะของผมร้อนแล้วครับใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ใส่กระเทียมที่เราซอยลงไปครับ พริกขี้หนูครับ เดี๋ยวเราผัดพอให้กระเทียมและพริกส่งกลิ่นหอมครับ ใส่น้ำพริกเผาลงไปครับ นมข้นจืดเล็กน้อยครับ หลังจากนี้ครับใส่หอยลายลงไปครับจะเลือกใช้เป็นหอยลายมีเปลือกหรือแกะเปลือกแบบนี้ก็ได้ครับตามใจชอบเลยครับ เพิ่มความเหนียวข้นให้กับหอยลายผัดพริกเผาของเราด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับ ตัดเปรี้ยวด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตาฉลากทองครับ น้ำตาลทรายครับ สุดท้ายครับใส่ใบโหระพาลงไปครับ อ่า เสร็จแล้วครับผัดหอยลายของเราเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยครับ ใส่เส้นของเราลงไปครับ ใส่หอยลายผัดพริกเผาของเราลงไปครับ ตกแต่งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูบะหมี่หอยลายผัดพริกเผาลองทำกันดูนะครับพร้อมเสิร์ฟเลยครับอ่า
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับผมมีเทคนิคซ่อนอยู่ในทุกเมนูทำตามง่ายๆติดตามข้างล่างนี้เลยครับ